สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกับ Thai Econnews นะครับ รายการทันข่าวไทยทันข่าวโลกครับที่จะมาสรุปข่าวนะครับให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะครับว่าวันนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่น่าสนใจของข่าวสารต่างๆนะครับก็จริงๆเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับเรา เจอกันในช่วงเช้านะครับซึ่งผมก็เอาข่าวต่างๆในประมาณสิบข่าวนะครับมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเนื่องจากภารกิจเองในช่วงเช้าก็อาจจะเยอะนะครับทั้งส่วนของตัวผมเองแล้วก็ตัวของเพื่อนๆด้วยนะครับตอนนี้หลายคนก็คงไม่ได้ work from home แล้วนะครับก็ออกไปทำงานกันแล้วนะครับก็ใช้ชีวิตกันปกติมากขึ้นแล้วนะครับในช่วงที่สถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายขึ้นผู้ป่วยลดลงในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออผมมาสรุปช่วงก่อนนอนดีกว่านะครับเผื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยข่าวสารก็ผ่านไปในวันนี้นะครับแล้วก็จะมีการเล่าสู่กันฟังเนี่ยในพรุ่งนี้นะครับในหลายๆสื่อแต่วันนี้เนี่ยเรามาฟังกันก่อนนะครับบางคนก็นอนดึกอาจจะฟังข่าวก่อนนอนสักนิดหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ก็ออกไปทำงานได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ตกข่าวแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับข่าวที่ สื่อทุกสำนักนะครับให้ความสนใจกันนะครับก็คงหนีไม่พ้นข่าวของน้องจีน่านะครับซึ่งน้องจีน่าเนี่ยหายตัวออกไปจากบ้านนะครับ ที่ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตั้งแต่ วันที่ห้ากันยาที่ผ่านมาก็สี่วันแล้วนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยที่ได้ติดตามข่าวสารเนี่ยก็จะเห็นว่าน้องจีน่าน่ารักมากนะครับแล้วก็อายุเนี่ยก็เพียงแค่หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนเท่านั้นเองนะครับทุกคนก็เอาใจช่วยกันนะครับว่า ขอให้ได้เจอน้องจีน่าเร็วๆแล้ววันนี้นะครับก็เจอตัวน้องจริงๆนะครับก็พบอยู่ที่กระท่อมหลังหนึ่งนะครับ ที่บริเวณ ใกล้เคียงกับหมู่บ้านนั่นเองนะครับแล้วก็ จากการสืบสวนเบื้องต้นเนี่ยครับก็พบว่า เป็น คนที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับชื่อนายเสี่ยวอายุสี่สิบสี่ปีนะครับเป็นชาวเมียนมา ที่เป็นคนที่เอาตัวไปนะครับแล้วก็ผลสอบเบื้องต้นนะครับก็มีบางกระแสข่าวเขาบอกว่านายเสี่ยวเนี่ยให้ให้การรับสารภาพบอกว่าจะนำน้องเนี่ยเพื่อจะไปเซ่นไหว้ผีนะครับที่ตามความเชื่อของตัวเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องก็ได้เจอกับแม่แล้วนะครับหลังจากที่ ชาวบ้านไปช่วยกันนะครับจนตามหาจนเจอนะครับได้เจอกับแม่แล้วก็ เมื่อเมื่อตอนเที่ยงที่ดูข่าวนะครับก็คือพาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแม่แตงแล้วนะครับ ก็ยินดีกับครอบครัวของน้องจีน่าด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณที่ ชาวบ้านนะครับที่ช่วยกันตามหารวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้มีข่าวดีในวันนี้นะครับ สถานการณ์ของโควิดนะครับเป็นเรื่องที่เราจะติดตามกันต่อเนื่องนะครับในข่าวที่ต่อไปนะครับก็คือ วันนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับโดยนายแพทย์จักรรัตน์ทิพยาวงศ์อานนท์นะครับผู้อำนวยการกองระบาดวิทยาของกรมควบคุมโรคนะครับ ได้แถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ อาการไม่พึงประสงค์นะครับที่มีการรายงานเข้ามาหลังที่จากที่มีการฉีดวัคซีนแล้วนะครับ โดยในส่วนของ วัคซีนของ แอสตราเซเนกานะครับที่มีรายงานเข้ามาเนี่ยมีภาวะที่เรียกว่า วิท นะครับ วี ไอ ที ที เนี่ยนะครับที่ตามศัพท์ทางการแพทย์นะครับแล้วก็ เป็นอาการของ เอ่อหลอดเลือดนะครับอุดตันผสมกับเกล็ดเลือดบางนะครับ ซึ่งก็ทำให้ มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับซึ่งมีการสอบสวนโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยหลังจากที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาไป สิบห้า ล้านโดสโดยประมาณนะครับซึ่งตามตามที่กระทรวงสาธารณสาธารณสุขแถลงวันนี้นะครับพบผู้เสียเสียชีวิตที่ยืนยันได้นะครับว่ามาจากภาวะนี้นะครับหนึ่งราย นะครับจากที่มีการรายงานเข้ามาทั้งหมดประมาณหกร้อยยี่สิบแปดรายแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญนะครับ พิจารณาไปแล้วเนี่ยสี่ร้อยสิบหกรายนะครับเพราะบอกว่า เอ่อถึงจะมีผู้เสียชีวิตนะครับจาก ภาวะดังกล่าวนี้นะครับแต่ว่าทาง กระทรวงสาธารณสุขก็ เทียบเคสให้ดูนะครับว่าเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตของบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้ประชาชนทุกคนนะครับมีความมั่นใจในวัคซีนว่าฉีดดีกว่าไม่ฉีดแน่นอนนะครับคุณหมอจักรรัตน์เนี่ยใช้คำว่าวัคซีนที่อยู่ในขวดนะครับยังไงก็ไม่เท่ากับวัคซีนที่ ได้เอามาฉีดให้กับประชาชนจริงๆนะครับอันจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ นะครับข่าวต่อไปนะครับก็เป็นข่าวที่โอ้โหก็น่าตกใจเหมือนกันนะครับอยู่ๆก็มีข้อมูลของผู้ป่วยนะครับในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ถูกเอาไปวางขายในเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นรายงานข่าวมา ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่าเอ่อมีข้อมูลจากผู้ป่วยของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะครับ ก็เอาถูกเอาไปวางขายนะครับ ทั้งหมดเนี่ย เป็นราคาแค่ห้าร้อยเหรียญสหรัฐเท่านั้นนะครับแล้วก็ขนาดของข้อมูลเนี่ยถึง สามจุดเจ็ดห้า กิกะไบต์นะครับ หรือว่าเออก็มีคำอธิบายว่ามันมากขนาดไหนก็ก็คือเขาบอกว่าก็ประมาณ เป็นหมื่นบรรทัดนะครับก็คืออันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขานับกันยังไงนะครับแต่ว่าข้อมูลเนี้ยนะครับ ก็ถูกเอาไปวางขายนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับก็จะมีพวกกลุ่มแฮกเกอร์กลุ่มพวกคนที่ไม่หวังดีอะไรเงี้ยนะครับที่จะ เอาเข้ามาเอาเข้ามาแล้วก็มาเจาะข้อมูลนะครับ ประชาชนที่มาใช้บริการแล้วออกไปนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจริงๆถ้าย้อนไปนะครับ ก็คืออันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ถ้ายังจำกันได้เนี่ยก็เคยมีที่โรงพยาบาลสระบุรีใช่ไหมครับ ที่ ตอนนั้นเนี่ยก็เคยโดนล้วงข้อมูลมาแล้วนะครับ ทีนี้โอ้กระทรวงสาธารณสุขก็ ต้องออกมาขอโทษนะครับ เรื่องนี้เนี่ยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปจับมือกับกระทรวง ไอ ซี ที นะครับกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ในการที่จะมาตั้งศูนย์เฝ้าระวังไซเบอร์ภาคสุขภาพต่อไปนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็ก็คงต้องถึงเวลานะครับ ที่เราเนี่ยพูดกันเรื่องเอ่อเรื่องดิจิตอลมานานนะครับ เรื่องของการที่จะ ยกระดับเศรษฐกิจยกระดับการใช้งานดิจิตอลให้ประชาชนนะครับ แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ต้องควบคู่กันไปตอนนี้ก็คือเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับ ก็คือทำยังไงไม่ให้แฮกเกอร์เนี่ยเข้ามาเจาะระบบ นะครับ เข้ามา ทำให้ข้อมูลพวกนี้นะครับ ที่จริงๆจะควรจะเป็นข้อมูลอย่างเรื่องเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรพวกนี้มันเป็น เรื่อง sensitive ด้วยนะครับ ก็ต้องภาครัฐก็คงต้องให้ความสนใจกับตรงนี้นะครับ นะครับ กับ เรื่องโควิดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือยังอยู่ในเรื่องของของสุขภาพเรื่องของโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะครับ เรื่องโควิดก็คือ เอ่อจริงๆเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่า หมอบางคนนะครับ ก็มองว่าหลังจากคลายล็อกแล้วนะครับ อาจจะต้องเฝ้าระวังนะครับ โดย รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวนารัตน์นะครับ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ประเมินประเมินสถานการณ์ว่า ต้องเฝ้าระวังเวฟห้าด้วยนะครับ ก็คือหลังจากเราผ่านเวฟสี่มาแล้ว สถานการณ์เนี่ยอาจจะผู้ป่วยสูงสุดขึ้นไปถึง สองหมื่นห้าพัน คนนะครับ ต่อวันหรือว่าสูงกว่านั้นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มลงมาแล้วนะครับ ซึ่ง คุณหมอท่านนี้ก็บอกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ย เวฟห้าเนี่ยอาจจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เราคาดเดาได้ไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าในหลายประเทศเนี่ยก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ คุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนตุลาหรือก็อาจจะเป็นปลายปีนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งในช่วงที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลายตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องไม่ประมาทนะครับ แล้วก็ต้องวางแผนที่จะรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อไปนะครับ อยู่กันในเรื่องของโควิดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้นะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็ได้อนุมัติตามข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ในการที่จะ สั่งซื้อวัคซีนยี่ห้อซิโนแวคนะครับ อีก สิบสอง ล้านโดสนะครับ ใช้เงินประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านบาทนะครับ ก็ในส่วนนี้เนี่ย โฆษกรัฐบาลนะครับก็อธิบายบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเสนอเรื่องเข้ามาผ่านสบคแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการอนุมัติไปตั้งแต่เดือนสิงหาแล้ววันนี้ที่เข้าครม.เนี่ยเป็นเรื่องของการขอใช้วงเงินกู้นะครับ ที่ที่ยังมีอยู่นะครับ ในการไปชำระเงินให้กับทาง บริษัทผู้ผลิตวัคซีนนะครับ ซิโนแวคนะครับ ซึ่งส่วนนี้จะเอาเข้ามาช่วยเสริมในเรื่องของวัคซีนนี้เราจะฉีดไขว้นะครับ ในเรื่องของซิโนแวคกับแอสตราเซเนกานะครับ ซึ่งก็ยังของเมืองไทยก็ยังใช้สูตรนี้อยู่นะครับ แล้วก็ยืนยันว่าจะสามารถต่อสู้กับไวรัสกลายพันธุ์ได้นะครับ โดย มีงานวิจัยทางการแพทย์ในรองรับด้วยนะครับ ความคืบหน้าเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับให้กับเด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีนะครับก็คือกลุ่มนักเรียนของเรานะครับก็โอ้โหเรียนออนไลน์กันมานานนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ก็คือจะเริ่มมีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับไฟเซอร์เนี่ยจะเริ่มจะเริ่มเข้ามานะครับในประเทศไทยของเราแล้วนะครับตั้งแต่เดือนตุลาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขาก็วางแผนนะครับว่าจะให้เด็กๆเนี่ยมาลงทะเบียนกันก่อนนะครับโดยโดยเด็กที่จะได้ฉีดไฟเซอร์กลุ่มแรกก็คล้ายๆกับผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับก็คือว่า มีเป็นเด็กที่ มี อยู่ในกลุ่มโรคเรื้อรังมีโรคประจำตัวนะครับน้ำเป็นเด็กที่อายุ สิบสองถึงสิบสาม ปีที่มีน้ำหนักเกิน เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับ กลุ่มอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีที่มีน้ำหนักเกิน แปดสิบ กิโลนะครับกลุ่มอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีน้ำหนัก เก้าสิบ กิโลแล้วก็เด็กที่มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มนะครับ ก็คือโรคอ้วนนะครับโรคภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะครับโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง รวมทั้งโรคหอบหืดที่มีอาการรุนแรงโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับโรคเลือดหลอดเลือดสมองนะครับโรคไตวายเรื้อรัง โรคมะเร็งภาวะภูมิคุ้มกันต่ำโรคเบาหวานและก็โรคพันธุกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งเด็กที่มีภาวะแบบนี้นะครับก็จะข้อมูลของกทมสำนักอนามัยนะครับจะประสานให้ได้มาฉีดก่อนนะครับส่วนการฉีดวัคซีนให้กับเด็กทุกกลุ่มนะครับก็จะมีการหารือกันต่อไปนะครับหารือร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับหารือร่วมกับทางกรุงเทพมหานครด้วยนะครับว่า ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะฉีดวัคซีนเนี่ยให้กับเด็กเพื่อจะต่อไปเนี่ยเด็กจะได้กลับไป เรียนที่โรงเรียนได้นะครับจะเป็นช่วงเวลาเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวรอข้อสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ข่าวดีนะครับต่อไปเป็นข่าวดีของผู้ประกันตนนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสามมาตราสามสิบเก้านะครับที่จ่ายเงินสมทบประกันสังคมอยู่นะครับก็จะได้ลดอัตราการจ่ายสมทบนะครับอีกสามเดือนนะครับก็คือตั้งแต่เดือนกันยานะครับเดือนนี้เลยนะครับไปถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ นะครับผมก็ไปดูให้ว่าเอออัตราการลดนะครับส่วนของ มาตราสามสิบสามเนี่ยนะครับก็จะลดลงจากเดิมที่เคยจ่ายอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะจ่ายเหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่เคยจ่ายอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับก็จะจะไปจ่ายแค่ นะครับก็จะจ่ายเหลือแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับก็คือจากเดิมเนี่ยคูณห้าก็จะเหลือคูณ สองจุดห้า นะครับส่วนผู้ประกันตนมสามสิบเก้านะครับจากเดิมที่เคยจ่ายอยู่นะครับเดือนสี่ร้อยสามสิบสองบาทก็เหลือเดือนละสองร้อยสามสิบห้าบาทครับต่อไปอีกสามเดือนนะครับเพื่อลด เอ่อเรื่องของค่าครองชีพให้กับ ผู้ประกันตนนะครับลูกจ้างในในส่วนในช่วงที่กำลัง เดือดร้อนกับผลกระทบทางเศรษฐกิจนะครับในขณะนี้อยู่นะครับก็ก็ลดเงินจ่ายเงินประกันสังคมไปได้ เรียกว่าทุนค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ลงไปนะครับ ส่วนของผู้ประกันตนนะครับในมาตรา สามสิบสาม ซึ่งอยู่ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัด ที่จำได้ไหมครับว่าที่ที่ได้โดนผลกระทบจากการล็อกดาวน์ไปนะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเดือนสิงหานะครับซึ่งเดือนกรกฎาคมก็ในกลุ่มเก้าอาชีพนะครับที่ไปไปยื่นเนี่ยก็ได้ได้เงินกันแล้วนะครับก็คือ สองพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนในเดือนสิงหาเนี่ยนะครับเมื่อวานที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติให้แล้วนะครับว่าให้จ่ายเพิ่มอีกหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็กำชับด้วยว่าให้จ่ายเงินนะครับภายในเดือนกันยานี้เลยนะครับก็ก็ยินดีด้วยนะครับกับกับคนที่ได้รับในในส่วนนี้นะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มเก้าอาชีพนะครับก็คือใครได้เดือนที่แล้วเนี่ยก็จะได้ด้วยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็มีมีกลุ่มคนที่ได้เพิ่มมาจากการอุทธรณ์ด้วยนะครับอุทธรณ์รอบนี้ก็เข้ามาเนี่ยเป็นวงเงินประมาณแปดร้อยหกสิบสอง ล้านบาทนะครับก็จะได้จะจ่ายให้ด้วยซึ่งตรงนี้จ่ายให้กับผู้ประกันตนด้วยนายจ้างด้วยนะครับผู้ประกันตนก็จะได้คนละ สองพันห้าร้อย สองเดือนก็สองเดือนก็ ห้าพัน ใช่ไหมครับนายจ้างเนี่ยเงื่อนไขก็คือว่าให้คนละ สองพัน บาท อ่าขออภัยครับให้คนละ สามพัน บาทนะครับแล้วก็ไม่เกินสองร้อยคนนะครับสถานประกอบการที่มีพนักงานมากกว่าสองร้อยคนก็เรียกได้ว่าก็คือได้ เอ่อได้ หกแสน นะครับถ้าอยู่ในพื้นที่สิบสามจังหวัดก็จะได้อีก หกแสน ก็รวมเป็นหนึ่งล้านสองนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อก็ก็ถือว่าช่วยเหลือผู้ประกอบการในในช่วงที่ยังจ้างงาน ในช่วงที่มีปัญหาทางเศรษฐกิจจากโควิดอยู่นะครับก็ ก็ตรงตรงนี้นะครับกรอบวงเงินเนี่ยใช้ไปทั้งหมดนะครับเฉพาะมสามสิบสามอย่างเดียวนะครับ ในพื้นที่ยี่สิบเก้าจังหวัดก็คืออ่าสิบสามจังหวัดได้สองเดือนนะครับสิบหกจังหวัดได้หนึ่งเดือนเนี่ยใช้วงเงินไปทั้งหมด สามหมื่นสี่พันสิบห้า ล้านบาทนะครับ ต่อเนื่องกันเรื่องเศรษฐกิจนะครับก็รองนายกสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชานะครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ บอกว่าเอ่อเจอท่านที่ทำเนียบนะครับท่านก็ ไม่ได้เจอกับผู้สื่อข่าวนานแล้วนะครับก็เลยถามว่า จะมีมาตรการเศรษฐกิจอะไรออกมาบ้างนะครับ ก็ท่านก็บอกว่าตอนนี้ทุกอย่างนะครับก็เตรียมเตรียมพร้อมไว้ในลิ้นชักหมดแล้วนะครับบอกทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี่ยเตรียมเตรียม มาตรการต่างๆไว้แล้วนะครับก็รอเวลาที่เหมาะสมนะครับเวลาที่เหมาะสมเนี่ยท่านบอกว่าถ้าเป็นช่วง เดือนตุลาเนี่ยจะออกมาได้นะครับใน เงื่อนไขที่ว่าไม่มีผู้ติดเชื้อเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆทำให้ ขึ้นไปเป็น wave ใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น wave ใหม่กันเนี่ย ก็ต้องเอามาตรการสาธารณสุขออกมาออกมาก่อนนะครับที่จะ ที่จะหยุดยั้งการแพร่ระบาดนะครับซึ่งตอนนี้ก็บอกว่ามีทั้งมาตรการใหม่และมาตรการเก่านะครับที่จะเอามาใช้ในช่วงที่จะเริ่มกระตุ้นเศรษฐกิจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ก็รอดูนะครับว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาจะเป็นคนละครึ่งเฟสสามหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมี การเพิ่มเงินคนละครึ่งนะครับอีกสัก ส่วนหนึ่งนะครับให้ให้คนเนี่ยออกไปจับจ่ายใช้สอยนะครับหรือว่าจะมีมาตรการ กระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับหากสถานการณ์เนี่ยดีขึ้นมากๆนะครับ นะครับมาดูข่าวต่อไปนะครับเป็น ข่าวต่างประเทศบ้างแล้วกันนะครับเราก็จะดูในในส่วนของ ทางญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นเนี่ยกำลังจะมีการเลือกตั้งนะครับหลังจากที่ นายกนะครับได้ลาออกไปนะครับก็คือ รับตำแหน่งมาเพียงเพียงหนึ่งปีนะครับคุณซึกะนะครับกำลังลาออกไปประกาศลาออกกับสื่อแล้วนะครับแล้วก็ จริงๆทาง Thai Econnews เนี่ยได้ทำทำวิดีโอ เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าคนที่เป็นตัวเต็งที่จะเป็นขึ้นมาเป็นนายกของญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นคนที่ popular มากนะครับ ก็ popular ในเรื่องของการรณรงค์การฉีดวัคซีนของญี่ปุ่นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ทางการเมืองเนี่ยทางญี่ปุ่นก็ จะถึงจุดเปลี่ยนที่จะมีนายกคนใหม่นะครับแต่ว่าทางรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยวางแผนไว้แล้วว่าจะเริ่มผ่อนคลายมาตรการการ ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดนะครับหลังจากที่ประกาศภาวะฉุกเฉินมาในในเมืองใหญ่ๆอย่างโตเกียวอย่างอะไรพวกนี้มาหลายเดือนเหมือนกันนะครับก็จะเริ่ม เริ่มผ่อนคลายในช่วงช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็จะครอบคลุมทั้งการเดินทาง ของประชาชนการจัดงานขนาดใหญ่นะครับ รวมทั้งการเสิร์ฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับซึ่งว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนญี่ปุ่นก็คาดว่าจะได้รับวัคซีนกันเยอะแล้วนะครับซึ่งสำนักงานเกียวโดสำนักข่าวนะครับเกียวโดเนี่ยเขารายงานว่าการผ่อนคลายนะครับ ตอนนี้มันมีการผ่อนคลายบางส่วนแล้วนะครับแล้วก็ เงื่อนไขอันนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็คือว่าการฉีดวัคซีนต้องเป็นไปตามเป้านะครับก็จะเห็นว่าแต่ละประเทศจะผ่อนคลายในเรื่องของมาตรการนะครับก็ก็ต่อเมื่อมีการฉีดวัคซีนให้ได้ตามเป้าหมายนะครับซึ่ง ถ้าถ้าเกิดว่าวัคซีนเนี่ยกระจายได้มากเท่าไหร่นะครับก็จะกลับมาเปิดเศรษฐกิจได้มากขึ้นเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับ ปิดท้ายกันที่เกาหลีใต้แล้วกันนะครับเกาหลีใต้เนี่ยประกาศความสำเร็จนะครับในการทดสอบยิงขีปนาวุธจากเรือดำน้ำนะครับที่พวกเขาพัฒนาขึ้นเองนะครับ แล้วก็เป็น อีกหนึ่งในความพยายามสร้างเสริมขุมกำลังนะครับของตัวเองนะครับเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือโอ้โหข่าวนี้ก็น่าสนใจนะครับจริงๆเพราะว่า เราอาจจะเห็นแต่พี่คิมนะครับคิมจองอึนเนี่ยชอบประกาศนะครับว่าทดสอบขีปนาวุธ ทดสอบในเรื่องของ บางทีก็ให้ข่าวว่าเป็นขีปนาวุธนิวเคลียร์อะไรพวกนี้นะครับในการที่จะจะข่มขู่เกาหลีใต้บ้างนะครับในการที่จะประกาศกับประชาคมโลกนะครับว่ามีความพร้อมในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์แต่วันนี้นะครับเห็นสำนักข่าวต่างประเทศนะครับหยิบข่าว นี้ขึ้นมานะครับว่าเกาหลีใต้เฮนะครับทดสอบระบบยิงขีปนาวุธจากจากเรือดำน้ำที่พัฒนาเองด้วยนะครับสำเร็จก็ ก็เรียกได้ว่า ก็เป็นเป็นการสร้างเสริม ขวัญกำลังใจนะครับเรียกได้ว่าให้ให้ในเรื่องของการที่จะปกป้องตัวเองนะครับก็เป็นเป็นอีกเรื่องสิ่งสำคัญก็เรียกได้เป็นไม้ไม้เบื่อไม้เมากันนะครับเกาหลีเหนือกับกับเกาหลีใต้นะครับ นะครับก็เดี๋ยวจะมีความคืบหน้าอะไรที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับ สองเกาหลีนี้นะครับแล้วก็ข่าวต่างประเทศอื่นๆนะครับ Thai Econnews จะหยิบยกมาเล่า ต่อกันไปนะครับในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้นะครับก็นครินทร์ศรีเลิศนะครับเล่าข่าวสรุปข่าว Thai Econnews นะครับก็ลากันไปก่อนเท่านี้นะครับพบกันพรุ่งนี้นะครับในช่วง ค่ำๆค่อนมาทางดึกหน่อยนะครับแบบนี้ครับก็เพื่อที่จะอัปเดตสถานการณ์นะครับให้คุณทันข่าวไทยทันข่าวโลก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ